เรื่องนี้เกิดขึ้นในยุคชุนชิว กับท่านเจ้าแคว้นจิ้นที่มีนามว่าจิ้นจิ่งกงค่ะ จะขอย้อนกลับไปเมื่อกว่า สองพันหกร้อย ปีก่อนนะคะ
แล้ว เป็นอะไรมากไหม
ในยุคที่จีนยังแตกเป็นแคว้นอยู่ จิ้นจิ่งกง เจ้าแคว้นผู้ทรงอำนาจกับล้มป่วยหนัก
เร็วเข้าเอาผ้ามา
วันนั้นเขาฝันร้ายเห็นผีสางมาทวงชีวิต เขาจึงตัดสินใจเรียกหมอผีที่แม่นที่สุดในแผ่นดินเข้ามา และหมอผีมองหน้าท่านอ๋อง เขานิ่งเงียบไปสักครู่หนึ่งก่อนที่จะเอ่ยด้วยเสียงเย็นยะเยือก ท่านอ๋อง ท่านจะไม่มีชีวิตอยู่ทันได้กินข้าวสาลีใหม่ของปีนี้ นั่นหมายความว่าท่านอ๋องจะต้องตายภายในไม่กี่เดือนนี้เองหรือ จนกระทั่งฤดูเกี่ยวข้าวมาถึง จิ้นจิ่งกงยังไม่ตายแถมอาการป่วยดีขึ้นจนแทบจะเป็นปกติ แล้วพระองค์ก็จึงสั่งให้นำข้าวสาลีใหม่นำมาปรุงเป็นภักกยาหารทันทีเพื่อจะพิสูจน์ว่าคำทำนายนั้นผิด ก่อนที่พระองค์จะเริ่มเสวยนั้น ได้สั่งทหารให้ไปตามหมอผีมา เพื่อมาดูชามข้าวสาลีที่ตรงหน้า ว่าแล้วก็สั่งทหารให้เอาหมอผีไปประหารชีวิตฐานพูดจาเหลวไหล ท่านอ๋องเตรียมจะเสวยอาหารเพื่อลบคำสบประมาทของหมอดู แต่ทว่าในขณะที่หยิบช้อนขึ้นมายังไม่ทันได้ข้าวสาลีถึงปากเลย จู่ๆพระองค์ก็เกิดอาการแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรงกระทันหัน และพระองค์ก็รีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำทันที รีบก้าวเข้าไปในห้องน้ำ วูบเดียวไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ มีเพียงเสียงร่างหนักๆตกลงไปในบ่อปฏิกูล ทรงพัดตกลงไปในหลุมส้วม จนสิ้นพระชนม์ในที่สุด สรุปแล้วคำทำนายของหมอผีก็แม่นยำเหลือเกิน คือได้เห็นข้าวสาลีแต่ไม่ได้กิน จมหายลงไปในสิ่งปฏิกูล สิ้นใจอย่างน่าอนาถ และในบันทึกยังกล่าวอีกว่า มีขันทีคนหนึ่งฝันว่าได้แบกท่านอ๋องขึ้นสวรรค์ พอวันเกิดเหตุเขาจึงเป็นคนอาสามุดลงไปในบ่อส้วม เพื่อกู้ศพท่านอ๋องขึ้นมาล้าง และสุดท้ายขันทีคนนี้ก็ถูกสั่งให้ฝังทั้งเป็นไปพร้อมกับท่านอ๋อง เพื่อให้ไปแบกท่านอ๋องต่อในปรโลก